ไอ้เหี้ยมันดิ อะไรอยู่เนี่ยพี่เช็ดเอาให้
ไหนแม่มะขามอ่ะกินไหมแม่มะขามอ่ะ
ไหนหนาวมุมเลย
น้ำมอมยังกับหมานี่อีกหาย
นั่น
ถามเมย์ดูกินมะขามไหม ให้อ้าปากเหม็นมะขามให้เมย์ดูด้วยเลย
เออเอาปากเอาปากเอาปาก
อาปากอ่ะ
เอาปากให้ดูก่อน
วางรูปเขาค
โสด
อย่าทำอะไรอยู่
อืม
ไปกินเขา
เริ่มนอน
อืม อืม อึ๊บ
อึ๊บ
โอ้ แปะแปะแปะ ชิม โอ้ เก็บฟันไว้ตรงเนี้ย
จมูกได้ไปโดนอะไรมาสีดำๆปื้น
จับตะขาเลยมันปลายนะ
ดำนั่นก็โดนนั่นแล้วหน้าต่าง ประตู
ตรงนี้โดนประตู
ออกมา
จริง ฮะ จริง
ๆครับ
เก็บสองหรอก
ไปแต่นามาเมื่อกี้หิวพักหิวเข่าใหญ่เลย
หิวเขาเด็ก ไม่ได้เอาไอ้ไปกินหรอก
น้ำก็ไม่หอมไป
น้ำหัวไปอยู่ มันม่วงไม่ได้เอาไป
เสียงตาลใช่ไหม
อืม